สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาลง สอง ตัวล่างรัฐบาลไทยนะครับเป็นชุดที่หนึ่งนะครับ สองตัวล่างรัฐบาลไทยงวดนี้จะลงให้สามชุดนะครับแล้วก็จะนำมาตัดกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ จะลงให้สามชุดนะครับสองตัวล่างรัฐบาลไทยนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะครับตัวเลขที่ได้นะครับตัวเลขที่ได้ก็ สี่ สี่ สิบหก สิบหกตัวนะครับสิบหกตัว ก็ไปทางตรงนะครับสิบหกตัวไปทางตรงนะครับทางตรงคือยังไง ฝั่งนี้จับสิบมานะครับเป็นสูตรหลักสิบฝั่งนี้เป็นสูตรหลักหน่วย นะครับก็จับกันแล้วได้สิบหกชุดตรงนะครับ ได้สิบหกชุดตรงนะครับอันนี้คือสองตัวล่างรัฐบาลไทยนะครับ สูตรมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะครับก็จะมานำเสนอนะครับก่อนจะดูสูตรนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลจากงวดที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นจากสถิติ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สองตัวล่างกว่าจะมาเป็นสิบหกชุดนี้นะครับหลักสิบนะครับหลักสิบ หลักสิบของเขานะครับ ใช้สูตรนี้นะครับหลักสิบใช้ พันร้อยนะครับหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ หลักร้อยครั้งที่สี่นะครับหลักร้อยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งนะครับบวกกัน ได้เท่าไร ก็เดินแต้มไปนะครับ เอาสี่ตัวนะครับ อันนี้ห้าบวกห้าเป็นสิบบวกสี่เป็นสิบสี่ก็ได้สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเดินไปนะครับ อันนี้ก็ได้หกนะครับออกหก หนึ่งนะครับ ก็เข้าที่หก หนึ่งนะครับเข้าที่หก ต่อมานะครับห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สี่บวกหกเป็นสิบนะครับก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามก็เข้าที่ศูนย์ เก้านะครับเข้าศูนย์นะครับ ต่อมา เจ็ด ศูนย์นะครับเจ็ด ศูนย์ ห้า นะก็ได้สิบสอง สอง สาม สี่ ห้านะครับเข้าที่สี่ สามนะครับ ต่อมานะครับหนึ่ง สาม สามก็เป็นเจ็ดนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับก็เข้าที่เจ็ดนะครับหลักสิบนะครับต่อมานะครับหก สาม สาม หก เจ็ดนะครับก็ได้หก หก เจ็ด แปด เก้านะครับก็ เข้าที่เจ็ด แปดนะครับ ต่อมาครับ เจ็ด หก สามก็ได้หก หก เจ็ด แปด เก้านะครับเข้าที่เก้า ศูนย์และเก้านะครับ ต่อมาครับสาม สี่ เก้านะครับสาม สี่ เก้าก็ได้สิบหก ก็เป็นหก เจ็ด แปด เก้านะครับก็ได้เจ็ดนะครับเจ็ด เก้านะครับ ต่อมาห้า สาม สาม ห้า สองนะครับก็เป็นสิบนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับได้หนึ่ง เจ็ดนะครับ ต่อมาแปด หนึ่ง หกเป็นเจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับมาออกหกศูนย์ตัวนี้หลุดไปนะครับที่ไฮไลท์ยาวนี่หลุดไป นะเป็นตัวที่หลุดนะครับ แล้วก็เป็นงวดที่ผมลงไปให้งวดแรกหรือเปล่าอันนี้ก็น่าจะเป็นงวดแรกนะครับ พอมันงวดแรกเลยพักไว้เลยก็กลับมาดูอีกที่อ้าวมันมาสองงวดซ้อนเลยนะครับ มันมาสองงวดซ้อนนะครับก็ งวดจะมาห้า หก ศูนย์ก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับได้สี่ สองนะครับ ศูนย์ ห้า เจ็ดนะครับก็ได้เป็นสิบสอง สอง สาม สี่ ห้าก็มาที่สาม หนึ่งล่าสุดนะครับมาที่สาม หนึ่งมาที่สาม นะครับงวดนี้นะครับแปด ห้า เป็นสิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด เจ็ด แปด เก้านะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์มาในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ หลักสิบสองตัวล่างงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับไปคู่กับหลักหน่วยจับคู่กับหลักหน่วยสูตรนี้นะครับจับคู่กับหลักหน่วยสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ใช้หน่วยบนนะครับหน่วยบนบวกสิบล่างนะครับบวกหนึ่งร้อยสามนะครับสิบบนสิบล่างหนึ่งร้อยสามนะครับ สิบบนหน่วยบนสิบล่างหนึ่งร้อยสามนะครับแล้วก็ได้เท่าไหร่เป็นค่า x แล้วก็บวกหนึ่งบวกสองบวกสองนะครับ ตัวนี้ก็เอามา คำนวณให้เรียบร้อยแล้วนะครับได้หก หนึ่งนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็ดีอยู่นะครับได้เก้า นะครับหนึ่งได้เก้าได้สามนะครับออกสามได้เก้า แปด เจ็ด แปดได้ศูนย์ ออกเก้า ศูนย์งวดเจ็ดเก้าหลุดไปสูตรนี้นะครับ เจ็ดนะครับก็หนึ่ง เจ็ดได้ศูนย์ได้หก ศูนย์ ได้สอง สี่ สองนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับหนึ่ง สอง สี่ หกก็ออกสาม หนึ่งงวดนี้นะครับงวดจะถึงนี้นะครับ อ่าสิบหน่วยบนก็คือสี่ สิบล่างคือสามนะครับเลขออก ศูนย์ สี่ สาม หนึ่งนะครับแล้วก็บวกร้อยครั้งที่สามคือสี่นะครับก็ได้แปดเป็นสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สี่ หกนะครับหนึ่ง สอง สี่ หก อันนี้คือหลักหน่วยล่างในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับหนึ่ง สอง สี่ หกนะครับหนึ่ง สอง สี่ หก พอจับคู่กันแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สี่ หกก็ได้สิบหกชุดนี้นะครับเป็นชุดที่หนึ่ง ออกมาเป็นชุดที่หนึ่งนะครับถ้าเราจะเอาสูตรเลขเด่นมาจับ เลขเด่นล่างที่จะเอามาจับนะครับเป็นสูตรเก่าสูตรเดิมที่เอามาจับนะครับ ก็คือแสน แสนสามครั้งแล้วก็สิบครั้งที่สี่นะครับแสนสามครั้ง สิบครั้งที่สี่แสนก็คือห้า ห้า สามสิบห้านะครับสิบครั้งที่สี่ก็คือสี่ สอง หกก็สองนะครับ ก็เป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ มันก็เลยมาชนกับหลักสิบในชุดนี้นะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ในชุดนี้ตัดตัวไหนออกไม่ได้นะครับถ้ายึดเลขเด่น ตัวนี้มาชุดนี้มาจับนะครับ ชุด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ มาจับชุดนี้ก็คือเด่นทั้งหมด สิบหก ตัวนะครับ เด่นทั้ง สิบหก ตัว แต่ก็มีวิธีเอามาจับอีกอยู่นะครับ ถ้าเอาเลขล็อกเศรษฐีที่เคยนำมาลงให้แล้วมาจับนะครับ ตอนนี้ผมจับบนจับล่างไว้บนขีดปากกาสีแดงนะครับ ล่างขีดด้วยสีน้ำเงินนะครับ ถ้าจะเอามาจับในชุดนี้นะครับ มันก็จะชนที่เจ็ดนะครับ เจ็ดกับเก้านะครับ เจ็ดกับเก้าในหลักสิบนะครับ เจ็ดกับเก้าในหลักสิบ และตัวที่ชนมี เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก นะครับ จะมี เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เก้า สอง เก้า สี่ เก้า หก นะครับ มีอยู่หกชุดนะครับ ที่ชนกันหกชุดนะครับ ก็คงจะเป็นตัวเด่นไว้เป็นเบื้องต้นว่าหกชุดนี้เป็นตัวเด่นล่างนะครับ เป็นตัวเด่นล่าง เราจะเอาเจ็ดหรือเราจะเอาเก้านะครับ มี เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก มี เก้า สอง เก้า สี่ เก้า หก นะครับ มันมีหกตัวเป็นตรงแล้วนะครับ เป็นตรงแล้วนะครับ ก็จะหาตัวมาตัดให้นะครับ อีกสองชุดนะครับ อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะครับ เป็นชุดที่หนึ่งก็คงจะฝากให้รับชมเท่านี้ก่อนในคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ถูกหวยสองตัวสามตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆ มีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ